นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแฉพฤติกรรมซานโชขาดวินัยมาตั้งแต่เล่นให้แมนซิตี้ดอร์ทมุนด์ก่อนจะเรื่องแดงอีกครั้งกับแมนยู หลังจาก ErikTenHag ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์ว่าซานโชซ้อมได้ไม่ดีพอทำให้ไม่มีชื่อในเกมที่ปีศาจแดงแพ้อาร์เซนอลก่อนที่ซานโชจะออกมาโพสต์ตอบโต้ว่า ตัวเองซ้อมได้ดีที่เทนฮากพูดไม่เป็นความจริง และตนกลายเป็นแพะรับบาป โดยปัจจุบันเจ้าตัวได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดดีแอตเลติกสื่อเจ้าดังรายงานว่าแมนยูเริ่มหงุดหงิดกับซานโชเนื่องจากปัญหาของเขาเรื่องการตรงต่อเวลา ก่อนหน้านี้สตาฟแมนยูเคยแก้ปัญหาด้วยการนัดเขาล่วงหน้า1 ชั่วโมง ซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จในช่วงแรก แต่พอเจ้าตัวรู้ว่าทีมนัดเวลาล่วงหน้าพฤติกรรมเดิมๆก็กลับมา นอกจากนี้แข้งรายนี้ยังดูเฉื่อยชาในการฝึกซ้อม ขาดความกระตือรือร้นจนเพื่อนร่วมทีมบางคนก็รู้สึกหงุดหงิดกับพฤติกรรมของเขาไม่ต่างจาก ErikTenHag อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกซานโชเคยมีปัญหาเรื่องการตรงต่อเวลาจนเป๊ปกวาดิโอลาทนไม่ไหวยอมขายออกจากทีมในปี 2017 ด้วยราคาเพียง 8 ล้านยูโร ซึ่งต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็นต่อมาเมื่อมาอยู่กับต้นสังกัดใหม่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาก็ยังมีพฤติกรรมชอบปาร์ตี้และมาสายเรื่อยมาจนเรื่องมาแดงอีกครั้งตอนค้าแข้งกับปีศาจแดง